ร้านมึงอ่ะมีอะไรน่าแดกมั่ง
ก็น่าทานทุกอย่างแหละครับ
พูดเพราะเหรอพูดเพราะเหรอมึงไม่ต้องมาพูดเพราะกับกูนะ
แล้วมึงจะแดกอะไรล่ะ
พูดแดกเหรอพูดแดกเหรอฮะมึงพูดแดกกับใคร
ไอ้พวกโง่ของดีๆกัน พามาให้แม่งไม่เอา <laughs> แม่นนะเราเนี่ย <laughs> เป็นไง
เอาป่ะ
อย่าพูดคำนี้กับกูอย่างนี้นะ อ้าวอ้าว <laughs> โอ้ไอ้ควาย มึงจะเป็นใครมาจากไหนกูไม่สนใจ แต่ขอให้มึงรู้ไว้เถิดว่า วาระสุดท้ายของมึง <laughs> มาถึงแล้ว เอาพี่ลูกปลาด้วยหรือเปล่า <laughs> ขำขำขำจะกินข้าวหรือกินอะไรดีครับ
เอ้ามาร้านข้าวมึงให้กูได้กินไอติมไง
วิ่งไปดูตามม้าตามเรือเลย
ร้านมึงอ่ะมีอะไรน่าแดกมั่ง
ก็น่าทานทุกอย่างแหละครับ
พูดเพราะเหรอพูดเพราะเหรอมึงไม่ต้องมาพูดเพราะกับกูนะ
แล้วมึงจะแดกอะไรล่ะ
พูดแดกเหรอพูดแดกเหรอฮะมึงพูดแดกกับใคร